ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ສຳບາຍດີທຸກໝ່ອງທຸກບ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕື່ນຂຶ້ນມາພັດເຫັນກົກງິ້ວ ງ່າງິ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ງ່າງິ້ວທີ່ມັນຕາຍຄາຕົ້ນນະ ມັນລົມແຮງແລ້ວມັນພັດລົງມາທັບເຮືອນສາວໂບເນາະ. ແຕກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເຮືອນສາວໂບແຕກ. ໂທ້ ພີ້ຫັກລົງມາເປັນທ່ອນເປັນທ່ອນເລີຍ ລົມພັດແຮງ. ຢູ່ເທິງເຮືອນ ປ້າໂທ້ ກະເບື້ອງແຕກ ລົມພັດຕຶບລົງແລ້ວແຫຼະ. ກົກງິ້ວຫັ້ນແຫຼະ ພໍບາກຖິ້ມໝົດ ຈ້າງເຂົາເອົາລົງເບິດຈັກໜ້ອຍ.
ແມ່ ເດືອນໜຶ່ງງານໜຶ່ງແມ່ ມັນຊິລົງອີກເດີ ເບິ່ງນີ້.
ພໍ່ໃຫຍ່ແຍ້ມລາວເວົ້າຖືກແລ້ວນີ້ ລາວວ່າຢ້ານກົກງິ້ວລົ້ມທັບເຮືອນພີ່ນ້ອງ. ມັນທັບອີ່ຫຼີ ມັນຕາຍແລ້ວສອງຕົ້ນນະ ກໍຍັງແຕ່ຕົ້ນໃຫຍ່.
ມັນບໍ່ລົງດອກສອງຕົ້ນ ຕົ້ນໜຶ່ງມັນໄຄ
ປ້າ ກະເບື້ອງຫັກແຕກອອກບັກຫຼາຍນະ ພີ່ນ້ອງ. ກະເບື້ອງຫັກແຕກອອກມາ ລົ້ມທັບລົງມາເຮືອນ. ຊຳລຸດເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ອຸ້ຍ ແນ່ ແນ່ ລຸກອອກມາເລີຍ.
ປະມານແຜ່ນໜຶ່ງນະ ສອງແຜ່ນທັງຕົວນີ້. ນ້ຳແຕກແກ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຝົນຕົກ ຝົນຕົກບໍ່ຢຸດບໍ່ຢ່ອນຈົນນ້ຳແຕກແກ່ງ ຕົກສອງມື້ສອງຄືນແຫຼະ ຕົກອີ່ຫຼີອີ່ຫຼໍ. ຫຼັງຈາກເບິ່ງເຮືອນຫຼັງຄາຫັກແລ້ວ ແລ້ວກະຊິພານ້ອງເບຍໄປຊື້ໝາກລຳໄຍເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຢາກກິນໝາກລຳໄຍພີ່ນ້ອງ. ຝົນກໍຍັງຄຶ້ມມາຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ຂີ່ລົດໄປກໍ
ຢ່າຂີ່ ຢ່າຂີ່ ມັນຊິກະເດັນໃສ່ເສື້ອເຕັມໝົດ. ຜູ້ບັກຄຳປູແລ່ນກ່ອນລະພຸ້ນ. ໄປທາງພີ້ແລ້ວມັນຈັ່ງຊິບໍ່ເປື້ອນ.
ซื้อก็บ่ไกลดอกพี่น้อง ไปซื้อเฮือนป้าเนาเนาะ เฮือนป้าเนานี่เฮือนนี่ นี่ก่อนสิเข้าเฮือนสาวโบก็สิมีเฮือนฮ้าง หลังน้อยหลังนี้เนาะ เจ้าของลาวเสียชีวิตแล้วบ่มีคนอยู่เนาะพี่น้อง พู้น สิไปซื้อหมากลำไย จะไปไส เอาหมากอันนั้นมาแต่ไสอันน่ะ จะมีหมากอันนี้ติ มาแต่ไสซะ มาแต่เฮือนลุงเทียน มาเจอกับสาวพินอยู่นี่ พี่น้องเอ้ย สบายดีแน่สาวพิน
สบายดีพี่น้อง เอาหมากลิ้นไม้
<laughs> พากันไปลุยหาจิหล่อมาแล้วกะนอนเว็นพี่น้องเอ้ย บ่ได้นอนติ ห่วย ข่อยนอนจนค่ำเฮาก็ลุก นี่เฮาสิมาซื้อหมากลำไยนำยาย ตอนนี้ยายกำลังแหมนอยู่ แล้วมีต้นหมากลำไยเนาะ
เอามาให้ยังหมากลิ้นไม้
เอามาให้ยังบ่อยากอีก เอามาให้เฮาแหน่เด้อ สักสองหน่วย บ้า เท่างานั้นเป็นสูงอีหลีเนาะป้าเนา
เออ ตัวสูงหั่นแหละ
เนาะ
เบ่งแฮง
หมากลำไย
ยังว่าหายอม
ปีนี้ยายนาวเป็นแม่ค้าขายหมากลำไย
โอ้ย ค้าก็มันบ่ได้ดอก ร้อย ซื้อกาแฟให้น้อยหั่นแหล้ว
เป็นหยังสิบ่ได้ หมากลำไยบ่ได้ปลูกใส่ปุ๋ยใส่หยัง
โอ้ย พอได้ซื้อให้มันนี่แหล้ว
พอได้ใช้เล็กน้อย โล 40 บาท
โอ้ย กินตัวหล่นมัน ห่วยอย่าห่วย
<laughs> ห่วยเป็นตาย้านหลายบ่
เอ๊ะ ไปนี่ดอกเฮ้ย
มาสิต่อยนะ
แม่นนะพวกนี้
เออ สิแม่นพวกนั้นแล้ว
แม่นให้แน่
แม่นกูย่านมันบ่ขาดลงมา
พุ้นน่ะ
โอ้ย
เขาให้กู
ตั้งข่อย
นี่ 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 นี่พวกนี้
เห็นนะ
ข้าพเจ้านี่มันแห้ง
แม่ให้นะพวก
นี่ นี่
เอามา
มึงจะไปถอดออกได้ มึงจะไปถอดออกได้
บ่
เด็กแห้งเลย
เออ เห็นบ่น่ะ วัยรุ่นเขาแม่นนะ บาทเดียวฮะ
ไปแล้ว ไปแล้ว
เพิ่นแม่นนะ บ่ขาดจักเทื่อ
แม่น มันเลยได้จังตีชนะตีว่าแม่นกินตัวเองได้จังหวะบ่สุก บ่สุก บ่สุก
เธอเป็นปุ่มอยู่เทิงพุ้นเนาะป้าเนา ผู้เฮาอยากได้ปุ่มน่ะเด้ผู้
โอ้ นั่นน่ะ นี่ นี่ นี่กูแม่นนั่นได้เรื่องน่ะ
โอ้ย มาลองกองก้อยได้เรื่องเพิ่นกะ
บ่แล้วหมากมันน่ะ
ซิด
บ้า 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 บ้า
เป็นได
เขาคุยกันดีอ่ะ
ว่าปุ๊บน้อยใช้ลงมา
ของเจ้าให้เมนตัวนี้ไม่ได้ถอดออกน้อยง่ายนี่กันนะ
นี่ตัวนี้มันข้าง นี่มันข้างนี่
ฮับปลาเน่าเจ้าน่ะเอา
มันข้างอยู่นี่นี่
ข้างกระยามันแล้วของ
มันบ่ได้ค่ะ มันบ่
เจ้าให้แมนตัวนี้เนาะ
น่ะ
<laughs>
แต่นี่ก็หนีตัวเฮ้ย
เขาสิตียายเน่าตายกับกกหมอลำไยบัด
ว้ย
เออ
มาเสียงมาว่า
เอา
โทษพี่หนาทางพี่พะบ่แม่นพี่โอโทษอยู่พี่บ่เน่าเอ้ย
ไม่ได้
นี่หมากบางใหญ่หนึ่ง
เอา
นี่ปุ่มทางนี่
แน่ ข้างยังอีกเลย
นี่นี่นี่จ้าบ่เบิ่งบ่ เนี่ยมันกันได้เด็ก
เนี่ยบักไก่
ไว้นั่นขากันตายอยู่
<laughs> บ่จักสาวสาสะลือบ่เนาะ
ไปยักบอกว่าข่อยคนงาม
คนงามเขาแย่งกันจนเขายิงกันตาย
ปลาไปแล้วก็ยังขากันอยู่
เนาะพี่น้อง
ยังนำมาขา
สาวสาสะลือตัว
ไม่ใช่
นี่นะผัวนี่ค่ะว่าผัวบักใหญ่เนาะพี่
ว่าอะไรต้นต้นนะ
เออ
ลมผ่านลมเพ่นี่
เออนี่
หรือตอนนี้
ผัวบักใหญ่เนาะ
นี่บ่
แล้วแต่เรื่องเลือกเอาเอง
อันนี้บ่
เออ
อะไรแล้วหายพิษมันบ่ขาด
ตกตกขึ้น
เออบิดไปทางนั้นแหละมันถูกต้องแล้ว
ไปเห็นกระดังต้นไม้
ไม่ได้เลย
ต้นอะไรวะใช้
บ่เลย
ต่อตัวมึง เอ๊ะพ่อกันไหน
เอา
ซิดหับเด้อพินหับ
เอง
โอ้ยยังดีที่หับได้
กูไม่ได้ต่อยลำไยมึง กูไม่ได้ต่อยมึง
โอ้ ว่าขอกระต่อยชอบถึงหน้าไป
ใช้นอกมาต่อยทั้งหมดกิน
บ่
เอาอีกแล้วไม่ใส่ลายคอยอีกเลย
ได้ละมึงต่อย
ใส่ลายไปชี้คอยคอยต่ออยู่ผู้ขี้ไก่ผู้คอยไปล่างกิน
ถั่วนี่เพิ่นสุกเหมือนความปะเนานี่จ้ะโอ้ก็สุกเบิ่งหาซิมนี่ ไปกินหับแม่นขนาดโอ้หน่วยบักใหญ่หนึ่งปะเนาเอ้ยกินหมากลำไยเจ้าน่ะมันแซ่บเฮามักเพราะว่า มันบ่มีพุยบ่ได้ฉีดยา
อันเก็บ
มัน
เก็บอ่ะ
หมากลำไยธรรมชาติอ้าวอันสั่งมึงดู เฮ้ยขายให้บ่ สิขายให้บ่
ขาลูกค่ะ
50บ่
50 ก็เอาเหอะ
ขายให้เท่าใด
มันหน่อยๆได้2 โล3 โลคุณกูจัก
โย่ สั่งโลหนึ่งได้3 โลตายดอกเออพี่เด้อ
ก็เราเอาให้เลยเอาเลยนะ
หมดแล้วมึงว่า50บ่เอาไปลูก50อ่ะให้มัน ให้มัน
<laughs>
อันนี้แหละ
เจนาวขายเล่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย
กูอยากขายให้มึง
<laughs> เจนาวขายเล่มื้อนี้เราว่าเอา50ไปโลดเรา
หมอกูจะหามึงซื่อๆได้แล้ว
เอาลงมาไหมครับ
บักโลกมันแห่งช่าง
เออ อืม ให้เอาโลด ให้เอาโลดเออว่าซั่นเบิ่งแหน่พูด ผู้นั้นขึ้นกินข้าวต้นเลย
คันโบอัน นั่น
เอาเท่าใดซะ
มันไข่แน่ เงี้ยว
มันไข่นี่ไข่หยัง
ไข่นี่นะมันไข่แน่ กูไข่ก็ว่าไข่มันมาพี่
มากินไหมเออพิน
เล่นเลยอะไรอ่ะเร็วกันเลย
มาซ่อมใบมันนี่ออก
ไม่ก็ได้ว่าพ่ายเมื่อชมอยู่เว้นเนาะ
มันสิหกเพื่อนกูอีกหน่อย
พอกูจะให้มึงกูก็เมียนใบเบิ่งดู
กูก็เมียนใบอย่าซ่อมใส่เพื่อนเพิ่นซะเมื่อซ่อมเพื่อนเฮา
เบิ่งนะ แล้วขอโทษน้ำนะ
ป้าตีนเป็นหยังคือเปื่อยแท้อัน
นั่นน่ะตัวนั้นแหงในแหงที่ขาดแล้ว
ตีนจะเป็นหยังนี่
นะมันนี่กินนี่
อุ้ย
เมียนใบบักลำไยนี่
ตายอ่ะ
นั่นน่ะนั่น แม่งกูว่าเอา
บักบุกเอามาบักขามปุ
เฮาสิเอาอันนั้นมาให้เจ้าทา
นั่นนั่น ขอโทษเด้อมึงบ่แม่นยังตีนใส่มึงเด้อเบื้องนี่ก็เป็นคือกัน
ข่อยสิเอาอันนั้นมาให้เจ้าทาเอาบ่
มาเถอะ
เอาครีมมาทาซะไว้
เจ้า
เอา
กูก็ท่าขี้เป็นไปแล้วท่าขี้ในแม่บักโลแม่กูบ่เคย
ลัดเอาเด้อหึ ลัดเอาเด้อในหัวนี่สิยืนให้ในหัวนี่เด้อ
อาบน้ำยามมื้อแลงท่า
โอ้ยปงกับปงใส่ในนี่จะแม่น
ไม่ปงกับปงชนะหันแหละ
ใส่ทงมา ใส่ทงมาได้
ใส่กระต่ายอะไรได้สิมายืนให้กับครีมให้ทาตีน
ใส่กระตานั้น ใบมันจะหันไปถิ่มให้
ใส่แหละเงินนะเอ้า โอ้ยจะน้อยล่มอีกอุกเด้ สิได้แก่ไปโรงพยาบาลอีกอุกเด้
ขอบใจได้นั่งเด้อ เขาได้ชื่อว่า ลูกน้อยมันแหละ
กินแจกอะไร
50 บาทพี่น้องเอ้ยเพิ่นขายให้เซโบเพิ่นเอาให้ร้านกินเพิ่นว่า ปกติก็บ่ได้ดอกเพิ่นขายโลหนึ่ง40เนาะนี่ก็ประมาณจากโลกว่าผมจักเนาะพี่โลครึ่งบ่จักเนาะ
โอ้ยไปติดมึงก็ได้มันอยากเข่าช่องโลกจักว่าช่องก็ไปจักมากไปติดมึงเขามึงบ่เชื่อกูหนักจริง
แม่นนั่นแหละ
บ่
เออ
<laughs> บอกพี่มา
มึงย่อมึงดูมันหนัก
บ่
<laughs> บ่อยากย่อ
ย่อมึงเรียบร้อยแล้วพ่อแห้ง
ไปกกเขาติดให้เฮาอันโลหนึ่งยังไม่ติดแต่
ย่ อย่อมึงหมดคู่งานแล้วพ่อแห้ง
คุณครับครับ
กินข้าวต้นแซ่บบ่เบี้ย
แซ่บ
พอ
เอาอย่างน้อยใช่เอา เอาให้เจ้าดิ เอาใส่กระตานี่เฮาสิพายใส่กระตาเมื่อ
มาโหลดมันกันยังไงนะ
เอาไหม
บ่ได้ ขอบใจเด้อ
มากินเนาะเดี๋ยวจะไปสู่ซาบัวพากินซื้อ50 บาทเนาะเราเอาให้เนาะ
โหลดโคโค่แล้วสิฮะ เราเสีย
พอแล้วห้ามลงมางามังลำไยเราสิหักเราสิหายลงมาเร็วๆลงมา เราขาข้อกระพินเห็นได้มันสิลงได้นะบาด
เอาได้แม่บอกอะไร
เอาของเราลายใช่บาด
เอาเอาช่องหมาอันนั้นก็เล่นช่องหมากันนะ
เอาหน่วยหนึ่งก็ได้ ลงมาลูกลงมาแล้วหายลายเลยพี่ ในพี่น้อง50 บาท
จะได้กระตาหนึ่ง
จนได้กระตาหนึ่งพี่น้องเอ้ย อันยังเกาะเขาเอิดมาได้เกาะ
ปักกันไง
เอิดมายังเกาะ ว่าถือขอสื่อกัน มันก็ <laughs>
โอ้ย
ว่าถือขอว่าบ่ถือขอขอซื้อกับบ่ขาย ว่าถือขอ
เอากินนี่
นี่ขอซื้อก็ <laughs> ว่าได้ ว่าบ่เป็นพี่น้องเอ้ย ว่าถือขอขอซื้อก็ได้หลายพี่น้องเอ้ย
เน่า ฝนตกห้ามมัน
สิไปใส่บัดนี้สิเมื่อ
เออ แนวมันจ้ะ
ปะนาว หมากอันนี้ห้าเอาสองหน่วยได้
เอาไปกิน
หมากแล้วหมากอันนี้ หมากลิ้นสร้างนี่ เออ เอาหน่วยหนึ่งบ่
มาเลยไหม ไปคนละสองหน่วย จะไปใช่ไหนเนี่ย
แม่ย่ำขึ้นไป
ปะนาว บ่ทอนกับป้านี่แหละบ่แล้วสิมามันง่ายอีก
พ่อบอกว่าได้ทีหลังผมลำไย
ปะนาว ป้านี่แล้วมือใหม่ที่มากินอีก คะแนนจะอย่าขายอันพันต้นอย่าขายบนต้นป้าเฮา
ลูกฟ้าบ่ ฟ้าเงินนี่ได้เออขอบใจ
มาแล้วให้มากินอีก เมื่อก่อนเด้อ เดี๋ยวไปลัดเอาครีมทางนี้เด้อ <laughs> ขอบใจเด้อป้า
เออ
บายบาย
ไปเมื่อ
นั่นมาปิดเอาหมังลำไยกูลีอีนี่
โอ้ย
นี่เอาในกระตาเฮานี่
มึงเห็นหมดเอา
<laughs>
อีกก็ได้หน้ามากลีไม่เอาซะ
บ่ไปเจ้ากิน
เอาแล้ว
เจ้าบ่กินอามาใส่เออพิน เราบ่กิน
ลูกขี้ข้า
เฮาแบ่งให้เออพินมากินเฮาอันนี้เจ้าให้เฮาหลายเฮาเลยแบ่งให้เรากิน
แล้วคอยว่าจะพ่อบอกว่าแล้วบอกกันทีหลังผมลำไยข่อยจอกมาฮะ
<laughs>
ไปแตก
โอ้ชาวแววหายข่อยเนาะ
ไป แล้วให้หลายแล้วก็แบ่งกันกิน
เออ
หลายเลย อื่นให้ลูกหลาน พินกับหายมึงอยู่เรื่อยๆมา
เออ
หายหายอยู่เรื่อย
หายเรื่อยๆเดี๋ยวจะมาจวงมาจอง
ๆถ้าให้20 บาทกับหายมันละอยู่บนแม่สิบักแบ่งไปไหนได้สิ
เฮาก็สิไปสู่บัวผ้ากิน
จองเมื่อ
มือใหม่ยังสิมาเอาอีก
มึงติดหนี่มึงหาจิบเด้อ
เออโอเค ทาครีมข้าวเดียวเศร้าตีนจ้ะ
ถ้านุ่ง
เมื่อก่อนพี่น้องได้มักลำไยละ